พาดหัวข่าววันนี้ คลังแจงมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยบัตรคนจน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนได้อะไรบ้าง ไขปมข้อจำกัดมาตรการคนละครึ่ง คลังแจงหยิบบัตรคนจนหนึ่งในมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ได้อะไรบ้าง ช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้เงินอุดหนุนเพิ่มอีก ห้าร้อย บาท ตลอด สาม เดือนยันดูแลครอบคลุมทุกกลุ่ม มาตรการคนละครึ่งหนึ่งในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ช่วยเหลือประชาชนและร้านค้าผู้ประกอบการรายย่อยหาบเร่แผงลอยเนื่องจากปี หกสาม ประเทศไทยต้องเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยโดยรวมแต่ที่ผ่านมายังข้อคิดเห็นที่มองว่ามาตรการคนละครึ่งยังคงมีข้อจำกัดทั้งจากการประชาชนไม่สามารถลงทะเบียนได้ทันหรือไม่เอื้อต่อคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนทำให้ไม่สามารถเข้าถึงมาตรการได้ ในประเด็นนี้พรชัย ธีระเวช ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าที่ผ่านมาได้มีมาตรการต่างๆเพื่อดูแลประชาชนให้ครอบคลุมทุกกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับการดูแลผ่านโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเริ่มตั้งแต่ปี สองห้าหกศูนย์ โดยให้ความช่วยเหลือค่าครองชีพผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน เช่น วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สองร้อย บาทต่อเดือน สามร้อย บาทต่อเดือน วงเงินสำหรับค่าโดยสาร การเดินทาง ค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ค่าก๊าซหุงต้ม ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา ขณะที่ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย และความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นวงกว้าง รัฐบาลจึงมีมาตรการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศยังมีโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเยียวยาและลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่กลุ่มดังกล่าวประมาณ สิบสี่ ล้านคน โดยเป็นการเพิ่มวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม พรชัยอธิบายเพิ่มเติมสำหรับโครงการคนละครึ่งที่มีระบบการจ่ายด้วยแอปพลิเคชันเป๋าตังและถุงเงิน และต้องมีการยืนยันตัวตนนั้น ก็เพื่อประโยชน์แก่ผู้ใช้ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีผู้อื่นใช้สิทธิ์แทนและมีการจ่ายใช้จ่ายจริงตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ซึ่งระบบดังกล่าวเป็นการสร้างการเรียนรู้ให้กับประชาชนทุกระดับจนถึงฐานรากให้สามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและพัฒนาให้สังคมไทยเดินหน้าสู่ Digital Society ไปพร้อมๆกันในขณะเดียวกันยังเป็นการลดการใช้เงินสดทำให้การดำเนินโครงการโปร่งใสรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นทั้งนี้สำหรับประเด็นข้อจำกัดอื่นๆกระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการพิจารณาปรับปรุงให้ครอบคลุมประชาชนให้มากที่สุดพร้อมย้ำว่ากระทรวงการคลังยังมีนโยบายในการดูแลประชาชนให้ทั่วทุกกลุ่มซึ่งนอกเหนือจากมาตรการดังกล่าวแล้วรัฐบาลยังได้มีการดูแลประชาชนกลุ่มต่างๆผ่านมาตรการอื่นของรัฐด้วยสุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งข่าวกรุงเทพธุรกิจนะครับ